ย่างนะครับพี่น้อง ย่างแล้วย่างแล้ว งามๆไฟลุกจากหน่อยบ่เป็นหยังพี่น้อง ทดลองไปเรื่อยๆว่า <laughs> เมนูแต่ละอันก็ได้ หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยหอยเชอรี่ อึ๊บ ไปละ
เป็นหยังคนน่ะ
เฮ็ดน้ำจิ้มครับอะไรยัง เจียวอันหากอันหอยครับพี่น้อง ใส่ยังไงครับ
ใส่หยังแหน่เอาใส่หยังแหน่
ตำเบิดแล้วเด้ตำแล้วเด้
บอกเขาให้พี่น้องฟังแหน่
ใส่สู่ย่าง บ่ใส่แต่ความแซ่บ
มีครบทุกรสติ
แซ่บอยู่
ผิดอย่างเดียว บ่แซ่บ
เผ็ดหวาน เผ็ดหวานเค็มครบทุกรส
คือควรเกี่ยวกับปี
คืออยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ใส่ผักดูบ่ มาลองเบิ่งพี่ซีมันเฮ็ดครับ
โอ้ยก็ย่างคัก ย่างแซ่บแบบแซ่บเลย
แต่ เฮ็ดมาแต่ถึงเฮ็ดมาแต่รุ่นเลย
มันจะ อนิจการหมดแล้ว ไปเลยสิบ่แซ่บอะน้อง เส้นบ่หูน้ำเฮาหรอก ใส่อีกบ่เนาะใส่อีกบ่ใส่เบิดแล้ว นั่งบ่เทียบเราเด้อพี่น้อง งามเที่ยงดองพี่น้องเอ้ย
บ่ต้อง
เอาสิเนาะปาดอยู่บ่
บ่ต้อง
เห็นบ่นี่ กล้องตากล้องก็จักเป็นจังได๋นี่ตากล้องกัน ใส่มือเด้อพี่น้องมันอิดมันทำแบบสวบ channel นะนี่คือสวบ
ก็ยังว่าสวบ
นี่คือสวบ channel
ก็ยังว่าสวบ
เอ้ยว่าสวบดิ ใช่เลยผัก บางทีเลย
ห้องปีใส่บ่ห้องปี
ไปก็ใส่เนาะ
ที่ไปเรื่อยไหม
ใส่ ใส่เบิดนะบ่ใส่แต่ความแซ่บ
ผักกาดใส่บ่
นักมวยว่าใส่นักมวย นักมวยมือนักมวย เว้ยอันเฮาต้องเฮ็ดเสื่อน เจียวเจียวพี่น้องเจียวมันคือใส่อะไรเด้อผักเอา
โอ้ยจากเจ้าละ
เอาไปตักเบิ่งเลย โปรดิวเซอร์เด้อ มันเป็น น้ำพริกกะปิอยู่บ่เนี่ยใส่ดอกกล้องก็ได้โอ้ย โอ้เศร้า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 พอ พอพอพอ
ไปดอกพี่น้องเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งยามกินครับ
สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วกับช่องสวบ channel สวบ channel ครับผมมื้อนี้พามากิน อันหอยเชอรี่บาร์บีคิวหอยเชอรี่ครับผมโอ้ยแมงวันคือไรครับเนี่ย พูดอะ10ใหม่ครับพี่น้อง10ใหม่ ต้มแล้วจะมาย่างครับหอมๆเลยพี่น้อง บ่หอมบ่งบอกได้เลยครับแมงวันหลายครับเสียบต้องเสียบนะสิ แมงวันหลายต้องเสียบบ่เสียบบ่แมงวันบ่ตอมพี่น้อง นี่เกี๊ยว น้ำพริกอีกจำห้องก็เรียกว่าข้าโคกพี่น้องนี่ อ้ายพูดอะพูดอะ เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยพูดอะ อ้า เบิดเลยเบิดคกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงกล่องกลางวันบ่เนาะวางข้างวางอันใส่องค์วางใส่ปากองค์เลยพี่น้อง เอาเลยบาทกินเขาเลยบาท ข้าวเหนียวเลยบาทนี่พี่น้องนี่สิสวดข้าวเหนียวนิดเดียวน้องบ่ใหญ่มื้อนี้ข้าวเหนียวเย็นอันเหนียวแน่เดียว เมื่อนี้บ่ได้มาเฮ็ดนาครับบ่ได้มาเฮ็ดเวียกนานี่มาแต่อันเมืองพี่น้องมา บ่าย 3บัวแล้ว คือเก่าเวลาเก่าเฮาค่ำจังหน่อย มาพี่น้อง สวบโอ้ย เกี่ยวเป่ามันสิเป่าได้จังไดมันต้องแก่เขา ฟังเสียงเลยพี่น้องบัด ฟังเสียงโดด อุ้ยโอ้ยมันลวงเกี่ยวมันเกี่ยวมันลวงพี่น้อง สิเอาให้เบิ่งเลยพี่น้อง อื้อ โอ้ยแมงวันคืออะไร เอาบัด พี่น้องกลับขึ้นไปเลย โอ้แมงวันขอโทษได้หลายเด้อแมงวันหลายคน ว้าย EP ที่10แล้วพี่น้อง EP ที่10บ่10พี่น้องขอบคุณได้หลายร้อย subscribe ร้อยกว่า subscribe หรือบ่ฮู้ตอนนี้อาจจะลงร้อยกว่า200แล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณมาณที่นี้ครับผมขอบคุณพี่น้องด้วยขอให้ถือขอให้ถูกชูรางวัลพี่น้อง มาสวบน้ำกันบัดนี้ สวบ channel บ่ต้องมีหยังดีต้องดีปานนั้นเลยพี่น้องแซ่บบ่ตะกล่องเบิ่งแหน่เนี่ยโปรดิวเซอร์นี่ เอาสวบไปว่าคำแรกครับ โอ้ ช้อนอยู่ไหนน่ะ โอ้มันหาไม่เจอช้อนอยู่นี่ ต้องซดน้ำจังเลยพี่น้องฟังเสียงได้บัด โอ้แมงวันก็ได้ มันหลายเลยอย่าเอิ้นหมู่มันจะใส่ดอก ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว แม่งน้ำมันเขาตาพี่น้อง หอมหมกเงา รสน้ำ
เอ๊ะ รับก่อนนะวะ หยุดก่อน
ไม่เอา
เน้นไอ้ลมพร
กระหัง ไปเสือ
ว่าขอไว้นะ
หนึ่งไม้ผ่านไป มีขมนิดนึงครับพี่น้องเปลือกบักเน่า ผมเปลือกบักเน่าจังไง แม่ว่าอยากแก้โควิด ห้องมาแต่ อีกฝั่งของประเทศไทย80 โล บักแดง แล้วผักเบื่อแนะนำ แล้วก็มอยแจงบักเน่า บักเกลือเบิ่งเอาเลย
มวยยังไง
โอ้เสียดายคนนี้บ่ได้เนาะ ตัวเหี้ย เพื่อพัก แกง
แม่
ดูมั้ย โอ้งง เกินปลาเพื่อน เดี๋ยว ของเสีย หุ่นออก หุ่นออกเลยบ่ ขออนุญาตหุ่นออกด้วยพี่น้อง มันอันนี้ มันบ่ถือกันน้ำจิ้มแม่น้ำจิ้มมันไหลลงยังไง มาว่ากันเด้อ เลี้ยวตัดเอาก่อนตัดเอาก่อนเอาส่งไหมตัดเอาก่อน มาพี่น้อง มันกินยากจักหน่อยครับแล้วก็ ถ้าจะกัดออกได้โอ้ ลำบากครับเซียนตำนี่ ขออนุญาตทอดออก10ไม้เด้อพี่น้อง10ไม้ อุ้ย ต้องเหี่ยวเหี่ยว มือนำส่วนนำ งานแกะออกไปหรอ ว่า เอาพี่น้องเข้ามาห่อเมียงมาเนี่ย เมียงบาร์บีคิวเอาตัวเช็ดรถ ห่อได้บ่เนาะ พี่น้อง ปุ่มเลยแบบ โว้ ปุ่มหยัด กินไปน้ำเอี่ยมไปน้ำ เต็มปากเต็มคำ
ว่าเขาเนี่ย
บอกเว้ย ก็เคยบอกเฮ้ย
ว่าเขาเนี่ย ว่าเขาเนี่ย
ก็เขา บอกเลย โอ้ ไม่หนาวเหรอ น้อง เตะเขากูรถ เตะเขากูเลยพี่น้องยำว่าขาดเตะเขากู มันสิเป็นชั่วโมงอยู่บ่คลิปนี้ สากันบ่ ลายก็บ่เป็นหยังพี่น้องโอ้ตักก็บ่ได้ โอ้ยใส่มือซะบ่เนาะ โอ้ยใส่บ้านกันเลยใส่มือได้บ่ ใส่ไปหลายเทื่อเด้อ
บ่ได้บ่ได้
นี่ก็มือด้วยนี่มือด้วยนี่ มันแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บผักอิว แต่หอยมันหังหยาบจังหน่อย ไอ้บอกกล่อง มา ฟังเสียงลมมันเจ้า โอ้ย แต่มวน งามงามแห้ง บาร์บีคิวหอยขอโทษ อ้าว มาส่ง บาร์บีคิวหอยขอโทษ
เนี่ย
หอย sorry
ฮะ
ตายตาย ตั้งทีละ ลาเลย
สาม
ลาเลย งาบครับ เครื่องบดไม่ไหวเรา เครื่องบดบอกไอ้ ต้องการช่างซ่อมด่วน เครื่องบดข่อย หยาบแห้งโอ้ยไปอย่าง ลวกแล้วไปอย่างหยาบไปดิ แม่เราบอกอยู่ว่าย้ำมันสิหยาบ มันสิหยาบแล้ววะ
กูที่หามันเหรียญมันหวาน
กินได้แต่บักเตียง ยำเลย
กูว่ามันเป็นคลิปอึ้ง
ถ้าแซ่บพักอยู่พี่น้อง บ่ได้หรอก กินแม่งเสียเนาะ เนาะ ถึงเงาทางไหน แค่สองตอน โอ้ยเอายากอยู่นะ ตักไป ผักนักมวยผักกาด สุดหน้ารุ่น ก็มาจากเมืองพี่น้อง ไปเฮ็ดธุระในเมืองไม่ได้มาเฮ็ดนามื้อนี้ ไม่ได้มาเวียกนาพี่น้อง หยาบหยาบ
หอยกรอบย่างๆเด้อลูกเด้อเสียบมาจิ้มก็พอ เป็นหน่วยเลี้ยงไว้เอา หนึ่งไปเอาซ่อมไปจิ้มหัวมันก็ไปจุ่มน้ำจิ้ม ไปจุ่ม
ไปเสียวไปย่างบอกเลยพี่น้อง ย่างเนี่ยต้องเฝ้ากิน นี่ให้มันเย็นจังหน่อยงับ กลืนได้งับเลย ถ้าแสบพักอยู่ได้อย่างแสบ เอามาไปเถอะ
เออมาหอยสุกโทษตัว หอยสุกโทษมันเหนียว
อะไรก่อนอะไรก่อน อะไรก่อน คุณแม่ คุณแม่ยัง
ไม่เอา
คุณแม่ออกก่อ โอ้พี่น้อง
ลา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 มันแล้วเนี่ยโอ้ยนอกที่หอดผู้เฒ่า
โอ้พี่น้อง สู้บ่ไหวไหม หยาบคักอีหลี กินแบบเขียวบ่มีกำลังเขียว ไม่กำลังเขียวตอนนี้
เงินน้องว่าเขาบอกว่ามึงเอาไปย่าง
โอ้ยอย่าเฝ้าเว้านะมันเข้าไม่หุ่นจักบ่หุ่นนางเอ้ย อ้า ศิลาเพิ่นเด้อดิศิลา อัน ผู้มีบุกอันผู้มีอย่างผู้มีพระคุณเด้อนี่ ว้า งอมพี่น้องงอม
ไอ้จิ้มเนี่ยได้เป็นไง
เนี่ย หยาบอีหลีหยาบบ่
ไม่เอาดอกกินกิน
โอ้ มึงต้องว่าหยาบ เข้าใจว่ากูสิเศร้าแล้ว
เอาเลยเอาเลย
กูว่ามึงสิมาบอกอย่างผม
หยาบ
เดี๋ยว โอ้พี่น้อง สู้ไป ลำบากลำบากเขียว ยำคักยำแน่มันยังบ่ขาดอยู่ ทางเดียวเป็นสิ เชื่อมึงเอาเชื่อมึง
เอ้ย แม่นอยู่อีก
ไม่ตัวอีหลีบอกอีหลี แรกๆมันคืออยู่ มันแห้งคือ หยาบบ่
หยาบ
หยาบพันกันบ่ มันหยาบแห้งพี่น้อง พยายามกินคักแล้วหูดไม่ออกกันว่าสิกินง่ายกับบ่แม่น เอา เดี๋ยว ขอหนึ่งคำสุดท้ายก่อนจากไป ก่อนไปกันเนาะก่อนสิไปกัน ขอหนึ่งคำสุดท้ายกราบว่าสู่ขอไปมานักที่นี่เด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อครับมันหยาบมันหยาบอีหลี หรือผู้อื่นบ่หยาบก็จังว่ากันแล้วมันผมมันหยาบอีหลี ผู้อื่นมันบ่หยาบก็เพิ่นเขียวดีเนาะ ขอหนึ่งคำสุดท้ายนี่เห็นบ่ ฮะ อืม อืม
ตั้งหม้อสดสดสดเอาก๋วยเตี๋ยวเอาอันนี้ แม่สารไว้อยู่ที่ตู้มาถึงเลย แม่น้ำต้น
งอบ มันหลายหลายโอ้ ว้า ไม่ได้กดเลยกลืนได้แล้วพี่น้องโอ้ตายเลย อย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำเลยแบบนี้พี่น้อง โอ้อย่าพัก ว่าเป็นยังครับกับได้ประสบการณ์ครับโอ้แต่ว่าช่วงนี้นี่แมงวันนี่มักคักแมงวันนี่มักแห้ง ขอบคุณที่หลายขอบคุณที่หลายที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็น่าจะ100 subscribe 100กว่า subscribe ก็ ฝากกดติดตามเลยพี่น้องมัน เกิดมาปุ๊บนี่ มันสิมีอันแดงๆติดตามนะพี่น้องกดตึ๊บเลยก็จะมีกระดิ่ง กระดิ่งกดโอ้ยน่ะเห็นบอกกระดิ่งมานะ ขอบคุณที่หลายที่เข้ามารับชมครับผม ก็ขอกลับขอโทษขออภัยมาณที่นี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เดี๋ยวสิเอาไปหั่น เฮ็ดเมนูอื่นครับมันสิเมนูเฮ็ดเมนูอื่นได้อยู่ ก้อยยังก็ว่ากันไปหั่นหน่อยๆนะพี่น้องยำไม่ไง เอาขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับพี่น้องขอบคุณครับผมมาลาแล้วครับผม ครับ โอ้ยกูตาย ตายกูตาย ตายบ่จู ไม่จะได้บาดเอา
เก็บให้เบิดเลย
ไปสั่นหรอบ่า
ออกจาก
มันแห้งเฮ็ดสุกแห้งหยาบเข่าหยาบ หอยได้กระซ้างขึ้นแล้วนั่น มันบอกหอยแม่ง
กำพังเลย ยังเป็นกำพังเลย
แค่ลวกเอายังเอาใหม่
เฮ็ดด้วยเถอะ
เฮ็ดใส่น้ำจิ้มก็พอแล้ว
แซ่บบ่ มันแซ่บมันแซ่บอยู่พอแต่ว่า
ยำหลายตัวหลายไป
มันยำแล้วโดนไปมันยำบ่ได้เลยมันกำลังยำเลย
นี่ครับ
มันแซ่บอยู่เนี่ยมันแซ่บมันแซ่บอยู่
ย่างมันก็แข็งลงใช่ไหม
ยำอีหลี
กินในข้างกระใจเมื่อดิ
ยำข้างแต่ กำบ่มีกำลังเขียวเลยตอนนี้ พ่อกินเจ้
เมื่อแค่เราอ่ะ
ขนาดแล้ว
เมื่อแค่เรา
พ่อ พี่น้อง หาพ่อขอยำสองเทียมยังไม่เขียวเลย
อย่าบอกต่อเลย
เอาก็แม่น่ะเนาะ ไทยอยู่ด้วยนี่
เฮ้ยเจ้าเลย
ไทยอยู่
ว่าเอาเลย
เอา อะไรอยู่
เราปอก กูแก่ส่งใครไปเอา
อ่า อ่า ก็ตั้งกันกัน
แจกใส่ดังปากเลย
สวัสดีครับพี่น้อง